ทุนโช มาเร็ว มาเร็ว ทุนโชนะครับ ทุนโชนะครับ สวัสดีครับผม มาครับพ่อมา สวัสดีนะครับ ในเวลายามเย็นนะครับ ตอนเลิกงาน เลิกงานเสร็จนะครับ ก็นั่งกินนะครับ เถ้าแก่เลี้ยงขนมปังนะครับ เลี้ยงขนม เลี้ยงเหล้า เลี้ยงเบียร์นะครับ หลายอย่างนะครับ เลี้ยงทุกวัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก หนุ่มเกษตรจะพามาดูนะครับ ไม้ในรอบต่อไปนะครับ ที่เราจัดส่งนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะแพ็คนะครับ ในรอบนี้ ในรอบที่สั่งกันไว้นะ อะไรมีอะไรบ้างนะ ก็จะเป็นกวักนะครับ กวักทองนะครับ กวักทองด่างเทพเราเนี่ยนะครับ 10 ต้น แล้วก็จะเป็นอะคูมินาต้าด่างหกต้นนะครับผม คือหนุ่มเกษตรขอบอกไว้ก่อนนะครับผม ก็คือหนุ่มเกษตรยังไม่ได้ตอบนะครับ ยังไม่มีเวลาตอบพี่ๆเพื่อนที่ทักแชทเข้ามานะครับ หรือว่าหลายๆอย่างเนาะนะครับ ไม่ว่าเม้นทางเฟซบุ๊กนะครับผม ก็เยอะมากนะครับ ยังไม่ได้รับเป็นเพื่อนก็เยอะมากนะครับ เฟซบุ๊ก ก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้งานหนุ่มเกษตรนะครับ งานชำไม้ งานคัดไม้นะครับ เพื่อที่จะมากักเก็บไว้ให้กับ FC หนุ่มเกษตรนะครับ พี่เพื่อนชาวไทยนะครับ ที่ชื่นชอบนะครับ ในไม้ในสวนเรา พยายามที่จะสรรหานะครับ สรรหาไม้แบบสวยๆ เก็บไว้ให้พี่ๆเพื่อนนะครับ ที่ไทยราคานะครับ ไม้ชนิดเดียวกัน แต่ราคาที่ไทยไม่เท่าไหร่นะครับ ไม้เนี่ยหนุ่มเกษตรพูดมาคลิปที่แล้วนะ ก็คือไม้เนี่ยชนิดเดียวกันนะครับผม ตระกูลเดียวกัน แต่ราคาไม่เหมือนกันนะพี่ๆเพื่อน หนุ่มเกษตรจะคัดแบบสวยๆให้อย่างเงี้ยนะครับ ราคามันก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผม มันอยู่ที่ความสวยนะครับ เขาจะสร้างมูลค่าให้เขาเอง วันอังคารนะครับผม พี่ๆเพื่อน วันอังคารหนุ่มเกษตรจะส่งนะครับ ส่ง การแพ็คยังไงนะครับ ห่อจัดส่งยังไง เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับผม ไม้มันค่อนข้างที่จะมีราคานะครับ เราก็พยายามที่จะเซฟเนาะ ไม่รู้จะ ก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ ทำให้ดีที่สุด ก็หนุ่มเกษตรก็หวั่นๆเหมือนกันนะครับ เสียวนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังไง ก็พยายามทำให้ดีที่สุด คือ ระยะในการเดินทางก็คือน่าจะไม่เกินนะครับ 2-3 วัน น่าจะไม่เกินนั้นนะครับ ส่งด่วนส่งแบบขึ้นเครื่องน่าจะไวอยู่นะครับผม ถ้าไม่มีปัญหาอะไรติดขัดนะครับ ก็จะมีแอดมินหรือว่ามีทีมงานเรานะครับ ที่เชียงใหม่ ส่งไปเชียงใหม่ แล้วทางเชียงใหม่ทีมงานเราก็จะกระจายนะครับ ไปสู่บ้านพี่ๆเพื่อนนะครับผม น่าจะโอเคเนาะนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คือวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาพูดคุยกัน ก็พยายามที่จะจัดหาไม้ที่ว่าที่สวยนะครับ พลูปีกนกด่าง จะหาด่างแบบเทพๆ ที่หนุ่มเกษตรเลี้ยงไว้นะครับผม มาจากชุดเดียวกัน อย่าง White Princess นะครับผม ก็สามารถสอบถามได้นะครับ ราคาประมาณน่าจะพิงนะพี่ๆเพื่อน อยู่ที่ความด่างเขา อยู่ที่ความสวยนะครับผม อยู่ที่ความสวยความด่าง ราคานะครับ ก็มันก็ขึ้นอยู่กับความสวยของแต่ละต้นนะครับผม เนี่ยอย่างอะไรนะ พลูปีกนกด่างนะครับผม ก็ราคาอยู่ที่ 3,000 นะครับ 3,500 ยังไม่รวมส่งนะพี่เพื่อนๆนะครับ ก็หนุ่มเกษตรว่าน่าเล่นนะ ได้หลายใบนะครับผม เนี่ยสวยๆนะครับ ที่ไทยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ หนุ่มเกษตรไม่รู้นะครับผม ถ้าสู้ราคาได้ก็โอเคนะครับ ก็แชทมาแล้วก็พร้อมโอนนะครับ หนุ่มเกษตรไม่ล็อกนะครับ จะไม่ล็อกว่าคนสนิทหรือคนอะไรนะครับ หนุ่มเกษตรคือจะไม่มีมาตรการแบบนั้น คือใครไวคนนั้นได้นะครับผม จะไม่ลำเอียง สวยมาก นี่คือราชินีอ่อนนะครับ สวย สวยจริงๆ ถึงราคาอาจจะถูกนะครับผม แต่หนุ่มเกษตรชอบเนาะ ก็จะพามาดู พามาชม ชมราคาไปด้วยนะครับ พูดคุยกันไปด้วยนะครับ เวลายามเย็น อันนี้ก็จะเป็นฟลอริดาด่าง แต่ไม่ด่างนะพี่เพื่อนๆ เขียว เขียวปิ๊ด เดี๋ยวจะพามาดูอะโลกาเซียเสือพรานนะครับ ราคาอยู่ที่ 400-500 ประมาณ 500 ไปนะครับ หนุ่มเกษตรให้ 500 500 ไม่รวมส่ง ถ้าพี่เพื่อนๆสั่งเยอะๆอย่างนี้นะครับผม ถ้าสั่งเยอะๆนะครับ ก็เราจะคุยนะครับ จะคุยปรึกษากับเถ้าแก่เนาะ ตัวนี้น่าเล่นนะพี่เพื่อนๆ สวยเหมือนกัน อะโลกาเซียเสือพราน หนุ่มเกษตรคิดให้กระถางละ 500 นะครับ 500 ไม่รวมส่งนะครับผม ถ้าสั่งเยอะนะครับ ก็จะมีส่วนลดนะครับ จะลดเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ แต่แนะนำให้พี่เพื่อนถ้าสั่งไม้จากต่างประเทศเนาะนะครับ ให้แนวทางเลยก็คือ ถ้าไม่ใช่แบบไม้ที่ราคาสูงๆนะครับผม อย่างกวักอย่างเงี้ย อย่างกวักทองมันราคาสูง ซื้อไปต้นหนึ่งนะครับ แต่ก็คุ้ม อย่างอะคูมินาต้าซื้อไปต้นหนึ่งก็โอเคนะครับผม เนี่ยแป๊บเดียว ถ้าเลี้ยงดีๆนะครับ เลี้ยงถูกวิธีในการเลี้ยงดูเขานะครับ แป๊บเดียวก็ได้ขยายตัดทีละข้อทีละข้อไปนะครับผม เราก็ได้กำไรคืนแล้ว ได้ทุนคืนแล้วนะครับผม เนี่ย อันนี้ก็น่าจะไม่เกิน 3 เดือนก็มีหน่อขึ้นมาแล้ว ถ้าเรารู้จักวิธีแนวทางที่ถูกต้องนะครับผม ถ้าเราทำไม่ถูกต้องก็ช้าเมื่อมือนะครับ อาจจะตายนะครับผม คืออย่างพิงค์นะพี่เพื่อนหนุ่มเกษตรก็จะเปิดเหมือนกัน White Princess ก็เปิดนะครับ ราคา 12,000 ไม่รวมส่ง อาจจะแพงนะครับ แต่หนุ่มเกษตรจะคัดให้แบบเทพๆให้เลยนะครับ คัดเทพๆให้เลย ถ้าสำหรับคนที่ชอบนะครับผม พลูปีกนกด่าง 3,500 ไม่รวมส่งนะครับ 3,500 ไม่รวมส่ง จะคัดแบบสวยๆให้นะครับ จะคัดแบบสวยๆให้ หนุ่มเกษตรว่าไม่แพงนะครับ เป็นไม้อนาคตนะครับ เป็นไม้อนาคต น่าเก็บน่าสะสมจริงๆ เนี่ย อย่าง White Princess ก็น่าเก็บนะครับ ราคาไม่ตกนะครับ ยิ่งจะขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าไม้นี้แถวยุโรปเนาะนะครับ ราคาสูงมากพี่เพื่อนๆ อย่าง Pink Princess White Princess เนี่ย ราคาเขาไม่ยอมตกเลยนะครับ เถ้าแก่เขาจะเช็คนะครับ เช็คตลาด เขาจะคอยเช็คตลอด เขารู้ว่าราคา เขาจะยึดที่ว่าราคาแถวยุโรปนะครับผม เนี่ยสำคัญก็คือนี่แหละปัญหานะครับ ที่เพื่อนๆที่ไทยก็เข้าใจหนุ่มเกษตรนะครับผม ก็อยากจะแบ่งปันแบบราคาถูกๆเนาะ แต่เถ้าแก่นะครับผมเขาก็ทั่วถึงนะครับ หนุ่มเกษตรก็แบบนี้นะครับผม แบบนี้ก็ราคา Pink Princess ราคา 800 ไม่รวมส่ง ถ้าในลักษณะแบบนี้เนี่ยหนุ่มเกษตรแนะนำก็คือ เราสั่งเยอะๆ 10 ต้น 15 ต้น หรือ 100 ต้น 200 เนี่ยส่วนลดจะเยอะนะครับผม สั่งเยอะๆ หนุ่มเกษตรจะคัดให้เลย จะคัดให้แบบสวยๆนะครับ จะให้แบบสวยๆ แล้วก็ไซส์ 3,000 จับใบใหญ่มาก หนุ่มเกษตรลงไปแล้วเมื่อวานนะครับผม แต่ใบใหญ่มาก สวยมาก แล้วมาตรงนี้นะครับ น้องนมเรานะครับ มิลนะครับ คอนฟิตี้ ก็ หนุ่มเกษตรให้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,000 3,500 นะครับ ไม่รวมส่ง คุ้มนะพี่ๆเพื่อน คุ้ม หนุ่มเกษตรบอกว่าคุ้มมาก เนี่ย หนุ่มเกษตรอยากจะรับไปขายเลยนะครับ จริงๆ อยากจะรับไปให้พี่ๆเพื่อน แบ่งให้พี่ๆเพื่อนเลย จริงๆ คุ้มแล้วก็สวยงาม เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกัน 3,500 นะครับ กระถางนี้นะครับ กระถาง 3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ ก็ดูมือหนุ่มเกษตรนะครับ ก็คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ สวย ไม้เราสวยนะครับ จะคัดให้แบบดีๆ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 500 นะครับ เสือพราน เสือพราน 500 ถ้ารับเยอะเนี่ยมีส่วนลดนะครับ 500 ไม่รวมส่ง อันนี้ 3,500 ไม่รวมส่งนะครับ แต่มีจำนวนจำกัด ตัวมิ้วนะครับ ตัวน้องนมเรามีจำนวนจำกัด จะพาไปดูอีกตัวหนึ่ง วันนี้ร้อนมาก แป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ตรงไหนดี เนี่ย สั่งเยอะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ 100 200 หรือจะสามารถจะสั่งแบบ 1,000 ต้นก็ได้ พี่ๆเพื่อน หนุ่มเกษตรมีเยอะมากนะครับ เลี้ยง มีที่จัดเลี้ยงอย่างดีนะครับผม เนี่ย สวยๆนะครับ ให้ดูสภาพไม้เลย ไม้เรานะครับ ไม่สวยจะไม่ให้ลูกค้าเลยนะครับ คัดแบบดีๆ VIP เนี่ย ส่วนดินปลูกนะครับ เสริมความรู้ไปด้วยนะ ส่วนดินปลูก ไม้หนุ่มเกษตรนะครับ ไม้ชุดนี้จะเป็นไม้อบ ไม้อบ พี่ๆเข้าใจไหม ไม้อบเราจะไม่มีวัสดุปลูกอะไรมากมาย มีแค่พีทมอสกับเพอร์ไลท์ แค่นี้นะครับผม แล้วนำไปอบเข้ากับอุณหภูมิแบบว่า 35 35 30 องศาขึ้นไปนะครับ ไว้ในห้องอบ เลี้ยงไว้ในห้องอบ ใบเขาจะโต สวยงามเต่งตึง รากเดินดีนะครับผม โตไว แล้วมาดูตรงนี้ ตรงนี้เลี้ยงธรรมชาตินะครับ ใส่สูตรดินที่ว่าครบเซต ต่างกันไหมครับ คือจะต่างกันมากเลย ฝั่งนู้นจะใบใหญ่นะครับ พอมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะใบเล็ก นี่ก็คืออากาศธรรมชาตินะครับ แต่แนะนำก็คือพี่ๆเพื่อน ไม้ในห้องอบกับไม้กับอากาศธรรมชาติเนี่ยทั่วไปเนี่ย ไม้อากาศธรรมชาติจะแข็งแรงกว่า ไม้ในห้องอบบางทีเนี่ยเอาออกมาจาก มาสู่อากาศภายนอกอย่างเงี้ย บางทีปรับตัวไม่ทันก็ใบขอบใบไหม้ หรืออาจจะน็อกอากาศนะครับ เสียหายได้ นี่คือเนี่ย หนุ่มเกษตรทดลองไว้หมดเลยนะครับผม ทดลองไว้หมด บอนสีเพียบเลย ใครอยากได้ส่งไทยนะครับ หนุ่มเกษตรสามารถส่งได้นะครับ ช่วงนี้ส่งได้เลยนะครับ ฟรีออเดอร์กันได้นะครับผม แล้วก็น้องมิ้วเรา อะโลคาเซียก็มีนะครับผม เยอะแยะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ น้องมิ้ว ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์ หนุ่มเกษตรยังไม่ได้ปล่อย จะปล่อยแค่อย่างเงี้ยนะครับ 3,500 รวมส่ง เอ้ย 3,500 ไม่รวมส่ง ตัวนี้อนาคตไกลนะครับผม ตอนนี้ที่ไทยก็ราคาหลักหมื่นขึ้นไปแล้วนะครับผม มีจำนวนจำกัดพี่เพื่อน มีจำนวนจำกัด เห็นไหมครับ สวย 3,500 ไม่รวมส่ง แต่ต้นนี้น่าจะไม่ได้ น่าจะเป็นชุดนี้นะครับผม บอกเคล็ดลับเลยพี่เพื่อน เลี้ยงในร่มรำไรหรือเลี้ยงในห้อง หนุ่มเกษตรเอาไปเลี้ยงในห้องก็คือสวยมากนะครับ ใบใหญ่สวยมากนะครับ อันนี้อยู่ในร่มรำไร ใบเขาจะสวยงามแล้วก็โตไวนะครับผม ร่มอ่อนๆ รำไรรำไรนะครับผม จะสวยมาก เนี่ย 3,500 ไม่รวมส่งนะครับ ตัวนี้ 500 เสือพราน 500 ไม่รวมส่ง แล้วก็จะเป็น เอาค่อยๆ เป็นไปเนาะพี่เพื่อนเนาะ เพราะว่าหนุ่มเกษตรก็งานยุ่งด้วยนะครับ ตอบคอมเมนต์กันไม่ทันเลย ไว้เป็นเซตนะครับ จะคัดให้แบบเทพๆ ด่างสวยๆ นะครับ 12,000 นะครับ ไม่รวมส่ง ก็จะคัดให้ประมาณนี้นะครับ ไม่รวมส่งนะพี่เพื่อน เก็บไว้เลยนะครับ ไม้นะครับ น่าเก็บอีกชนิดหนึ่ง น่าสะสมมาก มีไม่เยอะนะครับผม มีไม่เยอะ แต่ก็อยากจะแบ่งให้พี่ๆ เพื่อนนะครับ เมื่อมันถึงโอกาสพี่ๆ เพื่อนก็อยากจะออกมาแบ่ง อะโลคาเซียตัวนี้ก็จะแบ่งนะครับผม ตัวนี้ก็จะแบ่งเหมือนกัน จำชื่อไม่ได้ละ อะโลคาเซียอะไรตัวไหนก็ไม่รู้นะครับผม จำชื่อไม่ได้ละ เยอะนะครับผม เยอะมาก ไอตัวนี้ก็จะเป็นแบล็กนะ ที่ไทยนะครับ ยังไม่มีนะครับ แต่ว่ายังไม่มากเนาะนะครับ ส่วนเรามีเพียบ อย่างพิงค์พรินเซสนะครับ เยอะแยะมากมาย แล้วกวัก อาจจะพาไปดูกวักเนี่ย เสือพรานเยอะมาก สมบูรณ์ นะครับผม อยู่ที่เทคนิคในการเลี้ยงไม้นะครับผม พยายามนะครับ ศึกษาให้เยอะๆ ศึกษาแนวทางแล้วเรานำไปปรับเปลี่ยนนะครับ วิธีในการเลี้ยง สภาพอากาศนะครับ แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันพี่ๆเพื่อน สำคัญนะ สภาพอากาศที่ไทยเป็นยังไง ที่เกาหลีเป็นยังไงนะครับผม เราก็พยายามที่จะปรับแต่งทำไปเรื่อยนะครับผม หนุ่มเกษตรก็ไม่เก่งนะครับ ไม่เก่ง ไม่เก่ง อย่างเช่น ตัวนี้หนุ่มเกษตรว่าจะมีเกรด C เกรด B นะครับ ให้อยู่นะ กวักมรกตนะครับ ไอตัวไหนที่พอแบ่งได้หนุ่มเกษตรเดี๋ยวรอบหน้านะพี่ๆเพื่อน รอบหน้านะครับผม คือไอชุดนี้นะครับ จะเป็นชุดแม่พันธุ์เดียวกันหมดเลย อันนี้ทำก่อนชุดที่ว่าหนุ่มเกษตรขายไปนะครับผม อันนี้ตัวนี้พี่ๆเพื่อนดูเส้นลายเขานะครับ ยังมีเส้นลาย แต่ทำไมเส้นลายเขาไม่ชัด เพราะว่าช่วงนั้นหนุ่มเกษตรเลี้ยงไม่ดีนะครับ ปล่อยปละละเลย ปล่อยเละเทะเลย ก็เลยนำมาชำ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 ทิ้งไว้ เอา จะหาว่าหนุ่มเกษตรโม้นะครับ ชำไว้นาน ถ้าไม่ชำไม่นานน่ะ มันไม่ขึ้นหรอกครับผม เนี่ย อย่างน้อยมันต้องเดือนหนึ่งขึ้นไปนะครับ ถึงจะมีหัวมีรากนะครับผม บางทีคนชำไม่เป็นก็หลายเดือนนะครับ ยังไม่มีผลนะครับ นี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือในบรรดาแม่พันธุ์ ในบรรดาแม่พันธุ์ที่หนุ่มเกษตรจำหน่ายไปรอบที่แล้วนะครับ ด้วยราคา 16,000 นะครับ ต่อใบหนึ่ง 16,000 ต่อใบหนึ่ง ก็ที่ประเทศไทยนะครับ ไม่มี แล้วสามารถจ่ายนิ่งนะครับ จ่ายลูกนิ่งมาก เนี่ย ตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างเลย เนี่ย ตัวแม่เขา สวยไหมครับ ไม่สวย แต่ลูกออกมาสวยไหมครับ นี่จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับผม เนี่ย หนุ่มเกษตรถึงแนะนำให้พี่ๆเพื่อนดู โอเคครับ ยาวมากแล้ว เดี๋ยวค่อยแชทมานะครับผม พูดคุยกันนะครับ เพจหนุ่มเกษตรก็มีนะครับ แล้วก็จะเป็น Facebook นะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับผม แต่ขออภัยด้วยนะครับ บางทีหนุ่มเกษตรทำงานด้วยนะครับผม แล้วก็ไม่มีแอดมิน ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ตอบช้านะครับ แต่พยายามที่จะไล่ตอบทุกคนทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับผม